ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นไต้หวันของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกแปด แนวทางวันนี้วิ่งรูด ห้า กับ หก ฟัน ห้า เจาะ ห้าสอง ห้าสาม หกหนึ่ง หกสอง หกสาม เม็ดเดียว ห้าเจ็ด ชุด สาม ตัว สามห้าเจ็ด แปดหกหนึ่ง และ เก้าห้าศูนย์ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ